แต่ว่าอาจจะประเมินเรื่องสุขภาพจิตใจอะค่ะเพราะว่าเด็กเขายังเป็นเด็ก
อืมค่ะ เขาตกลงเด็กสองคนหรือคนเดียวฮะ
สองคนค่ะสองคนที่เอามาแล้วก็คุณแม่หนึ่งคนเป็นสามคน
ตกลงลูกอายุ3 ขวบคนหนึ่งและอีกขวบหนึ่งอะคะอีกคนหนึ่งนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อีกคนหนึ่งอายุเท่าไหร่นะคะ
อีกคนหนึ่งเหรอคะเดี๋ยวนะ
ค่ะ
เผอิญน้องเขาขึ้นไปตรวจ ATK ค่ะ
อ๋อ ไม่เป็นไรรู้สึกจะโตนิดหนึ่งนะคะค่ะพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วแล้ว
ใช่
ครับ
ค่ะแกก็เล่าเหตุการณ์ให้เยอะเลยนะ ว่าทั้งพี่อายุ8 ขวบอะนะคะก็โดนสายยางอะตีหลังอะไรเงี้ยนะจนกระทั่ง
ครับครับ ครับ
หนักมากคือให้ไปซื้อข้าว ไปซื้อข้าวสารเนี้ยข้าวสารก็ร่วงอะนะมันเป็นรูนะ
ครับ
อะไรเงี้ยพอกลับมาก็ตีอะไรเงี้ยแล้วก็แต่
ครับ
น้องชาย3 ขวบเนี่ยโดนตีหนักมากนะคะคือทั้งเตะทั้งต่อยทั้งอะไรเงี้ยนะนี่ก็แกก็ยินดีมาเป็นพยานให้นะคะ
ครับครับ
เดี๋ยวพี่จะให้เบอร์โทรศัพท์แล้วก็
ครับ ครับ
สิ่งที่พี่เรียนปรึกษาผู้กำกับอาทิตย์ก็คือพี่เป็นห่วงอะพี่อยากจะให้ วันนี้ถ้าสอบแม่เขานะคะเบื้องต้นกับสอบพยานเนี่ยแล้วก็เอาเรื่องเนี้ยขึ้นไปก่อนศาลแล้วเอามีรูปที่เด็กถูกกระทำอะนะไปก่อนนะพี่ว่าน่าจะโอเคนะ
ครับ ครับ
แล้วก็สอบสหวิชาชีพเด็กค่อยว่ากันพี่ว่าโอเคนะ
ครับครับ ครับ
ฮะส่งเรื่องไปด้วยเลยอ่ะ
ครับ ท่านครับถ้าท่านไม่ว่าอะไรเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ท่านรองสุทินนะฮะรองผู้กำกับสอบสวนที่เขามารับผิดชอบเนี่ย โทรปรึกษาหารือกับท่านก่อนได้ไหมครับครับผมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับครับได้ครับท่านครับครับ
ได้ค่ะโทรมาได้เลยนะคะค่ะ
ครับครับผมครับครับ
เบอร์รองผู้กำกับสุทินเบอร์อะไรฮะ
เดี๋ยวผมให้เขาโทรกลับไปที่เบอร์นี้ได้ไหมครับท่านครับเดี๋ยวให้ท่านรองเขาโทรเดี๋ยวนี้เลยครับครับครับท่านครับ
ได้ค่ะได้ค่ะโทรมา ได้ค่ะได้ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับผมครับครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะแกก็เล่าเหตุการณ์ให้เยอะเลยนะ ว่าทั้งพี่อายุ8 ขวบอะนะคะก็โดนสายยางอะตีหลังอะไรเงี้ยนะจนกระทั่ง
ครับครับ ครับ
หนักมากคือให้ไปซื้อข้าว ไปซื้อข้าวสารเนี้ยข้าวสารก็ร่วงอะนะมันเป็นรูนะ
ครับ
อะไรเงี้ยพอกลับมาก็ตีอะไรเงี้ยแล้วก็แต่
ครับ
น้องชาย3 ขวบเนี่ยโดนตีหนักมากนะคะคือทั้งเตะทั้งต่อยทั้งอะไรเงี้ยนะนี่ก็แกก็ยินดีมาเป็นพยานให้นะคะ
ครับครับ
เดี๋ยวพี่จะให้เบอร์โทรศัพท์แล้วก็
ครับ ครับ
สิ่งที่พี่เรียนปรึกษาผู้กำกับอาทิตย์ก็คือพี่เป็นห่วงอะพี่อยากจะให้ วันนี้ถ้าสอบแม่เขานะคะเบื้องต้นกับสอบพยานเนี่ยแล้วก็เอาเรื่องเนี้ยขึ้นไปก่อนศาลแล้วเอามีรูปที่เด็กถูกกระทำอะนะไปก่อนนะพี่ว่าน่าจะโอเคนะ
ครับ ครับ
แล้วก็สอบสหวิชาชีพเด็กค่อยว่ากันพี่ว่าโอเคนะ
ครับครับ ครับ
ฮะส่งเรื่องไปด้วยเลยอ่ะ
เออ ท่านครับเดี๋ยวถ้าท่านไม่ว่าอะไรเดี๋ยวผมจะขออนุญาตให้ท่านรองสุทินนะฮะรองผู้กำกับสอบสวนที่เขามารับผิดชอบเนี่ย โทรปรึกษาหารือกับท่านก่อนได้ไหมครับครับผมครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับครับได้ครับท่านครับครับ
ได้ค่ะโทรมาได้เลยนะคะค่ะ
ครับครับผมครับครับ
เบอร์รองผู้กำกับสุทินเบอร์อะไรฮะ
เดี๋ยวผมให้เขาโทรกลับไปที่เบอร์นี้ได้ไหมครับท่านครับเดี๋ยวให้ท่านรองเขาโทรเดี๋ยวนี้เลยครับครับครับท่านครับ
ได้ค่ะได้ค่ะโทรมา ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ครับครับผมครับครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ